สบายดีพี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thip Channel เด้อพี่น้อง สบายดีตอนใกล้สิเที่ยงพี่น้อง มื้อนี้ทิพย์ลงมาจอบเบิ่งปลา อยากลงมาหลายมื้อแล้วพี่น้อง แต่ว่าบ่มีผู้ใดมานำ มื้อนี้พอดีแม่น้องนิวอยู่เฮือนก็เลยชวนลงมาเป็นหมู่ ผู้เดียวทิพย์ก็บ่กล้ามา เมื่อวานเพิ่นไปสวนเพิ่นบ่อยู่ ทิพย์หาแฮงห่วงอยู่ย่านน้ำบกปะปลาพี่น้อง เพราะว่ามื้อนั้นหั้นนะ น้ำมันใกล้สิหมดในคลองเฮานะ งมปลาก็ยังได้บ่หลายหั้นนะ แต่ทิพย์ก็เลยว่า อยากมาหาอยู่ทางลุ่มอีกหั้นนะ เผื่อว่ามันมีปลา ตอนนี้ลงมาฮอดแล้วพี่น้อง แต่ว่ารู้สึกว่าบ่อนนี้มันสิแห้งหมดละ นี่ อันนี้ก็คือบอนที่เฮางมปลาในตอนนั้น บกหมดแหละ เดี๋ยวไปรอเบิ่งทางลุ่ม เป็นน้ำบกหมดแล้วบ่นี่ ทางเทิงนี่บกแล้ว ทางลุ่มยังพอมีหนองน้ำอยู่ คันแม่นมีก็ยังสิมีอยู่พุ้นแหล้วพี่น้อง ปลาก็ได้ โอ้ มีคลองได้ จักว่าน้ำในคลองยัง เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งนำกัน แต่เกิดมานะ น้ำมันอยู่นี่บ่เคยบกเลยพี่น้อง หาก็มาบกเมื่อ 2-3 ปีหลังนี่ มันตื้นแฮงเด้ สงสัยแม่น้องนิวเห็นปลาแล้วมั้ง เบิ่ง ที่หาขี่รถเคียกแล้วก็ไปปะไว้ตลาดแล้ว ไปเปลี่ยนเอารถแม่มา แล้วก็ปะน้องอ้วนไว้พุ้น เอามาแต่น้องนิว แต่น้องนิวก็ไว้เทิงพุ้นนะพี่น้อง ที่นี่ถามหาแม่น้องนิว ใส่กะต่าเอามาอีกบ่ ลืมอยู่ตลาด วันนี้ก็ได้มายืมกะต่าอยู่ทางลงมาพี่น้อง มีเถียงหนึ่งหั้นนะ อยู่ในทางแหละ ก็เลยขอยืมกะต่านำเขามา มาหาปลาว่าซั่น บ่มีฮอดบ่อนใส่ ไปตลาดแล้วก็เลยลืม น้ำอันนี้คือใสแท้ อันนี้เป็นบ่อนเขาเจ้าขุดเอียนหั้นนะพี่น้อง มีบ่ได้ เดี๋ยวมันมีหนองอยู่วันนี้ นี่หนองนี่มันหากะบก พี่น้อง มาเบิ่งไกลๆดูนี่ คันแบบนี้อะมันจะมีปลาแน่นอน 100% เห็นบ่นี่
จกลงไปลงมึง เอาจั่ว
ปวด
<laughs> ขี้โมไว้ก่อน
ปลาเข็งนะพี่น้อง อ้าว บ่แม่นลัก
ลักซักไว้กินนี่โลด น้ำมันจนอยากเบิดเลย
มันเป็นหูลงไปดิ
มันก็เสียให้อยู่ในขี้ต้ม ซ้ำขี้ต้มแห้ง
ไม่มี
น้ำใส
เบิด เบิ่งอยู่วันนี้
หนองมันแห้งอยากเบิดเลย
อยากมาแต่มื้อก่อนพุ้นนะ มื้อนั้นชวนแม่น้องนิวมาหา ฝนอยากตก บ่เห็น ทางนี้เด้
บ่มีดอก ทางนั้นน้ำใสอยู่
อ้าว มันเป็นบวน เห็น FC ว่ามันมีบางป่าได้ที่แบบ มันจะพยายามดูดอยู่จนหนามมาเอา จากป่ายังแหละ
ปลาดุกกระทนคือกัน ในหันแหละบองตีนหันแหละหูในหัน
มีหูบ่
มันบอมันเป็นบวกบวก
กระปุ
เอาอันนั้นลาดเมียดก่อนกระตายอย่ามันเอาไป มันลงนองไงในหันแล้ว
ใช่
ไม่ใช่นั่นแหละไปแล้วไปจับ
มันบ่ลงบ่แล้วดอก
บ่สิบ่ได้เอากระตาหันตัว
มีปีกบ่จ๊ะ
ว่าเอา
คือบ่ได้มีหยัง
เขาออกทางนั้นไปจากรถเขาตันไปจาก รถเขาตันเลยเขาแก่เพื่อง
สิเป็นหยังรถบ่ได้มีอันนั้น นี่เด้ ปลาคอพี่น้อง
ไปยัง
เอ้า แข็งแรงจริงๆตัวนึง มีบ่ มีปลาดุกแล้วเนาะ
เกี่ยวเขาแล้วแล้วก็พักคนเพื่องค่ะ
มันใส่มีตัวเดียวนี่แหละ
เที่ยวอะไร เห็นหนามแล้วก็ขึ้นมาผันมาเจอมาจับไป เห็นหนามว่ากูหลอดใต้แล้วขึ้นมา มันจับไป
ไปไปบังบอลไหม แต่ตัวเดียว ทางนั้นได้แหงหมดแล้ววะ เอ้าลงอีกแล้ว น้ำคุณจังสิ นี่มาจัง ไปยังวะ ปลาเข็ง ปลาเข็งนี่ทนได้
แต่กลางขั้นเวนต้น พลพันตกหันไปพอบ่ได้ก็คือสิมีโลด
อย่ามันบื่นไปแล้วฝนตกเนาะ วังหนะวังมือนะคะ อย่าฝนตกแล้วมันก็บื่นไปแล้วบ่มีเลย หาน้องใหม่เบิ่งเนาะ ล้างโต๊ะกัน บ่มีดอกไซจังสินะ
มันบ่อยู่ดอกมันบ่คือของใหญ่ของเขาอันบอนอันน้ำลงซื่อติ
ฮะ
บอนคัดกลุ่มโป้มลงซื่อติ
เขาขุดเอียนอันเนี้ย
เอออันนั้นได้ แต่ว่าสิมีอยู่ทาง แต่บ่งเขาขุดเอียน แต่ว่า บ่งเขาขุดนี่เขาขุดแล้วมันจังมีน้ำเนาะบ่แม่น
เห็นไหมนะ
บ่แล้วน้ำมันเขาบก มันบกเขาบกมันบกเลยเขาจังมาขุด แล้วเบิ่งไปแล้วนี่คันสิมีก็บ่งควายเขานี่แหละนี่ แต่ควายจากงัวนี่ของเขาไอ้แก้วบ่ แต่ว่าห้ามหาแล้วไป
โอ้เขาเจ้าขุดใหม่ด้วยนี่คลองนี่
เขาเฮ็ดใหม่บ่ เฮ็ดใหม่ก็บางเทื่อมันบืนมากก็มี ควายก็ตื่นเฮาเฮาก็ตื่นควาย
มีป่าปะจัก
ระวังมันไหลเด้อควายมันมักไหล บ่มีดอกหั่น
ป้ามันเลิกปานนั้นจักก็มี
ควายแมบมันกันนั่นเลยจะไปไกลมัน ตอนที่ควายแต่ว่าอันนี้เขาน่าจะเฮ็ดใหม่ติหรือว่าขุดคลองแต่พร้อมเฮาวะ
ฮะ
เขาขุดแต่พร้อมเฮาวะของ
คลองเก่าอันนี้ เฮาเลยบ่ฮู้ซ้ำว่าน้ำขุ่นย้อนหยังนี่
ควาย มีแต่หอยตีนควาย
ป่าบ่จัก เอามาสาโพดโอ๊ะ
ยังปลายัง
ปลาเค็ง
<laughs> เอาซะใหญ่โตคิดว่า
<laughs> มัน เนี่ย
ปลาขอปลาดุกสิแหละ
ไว้ปลาเค็ง
มันเบื่อนะ
เขาเสียไปปล่อยในคลองหั่นสิใหญ่อยู่บ่พี่น้อง
ถิ่มลงน้อง
มันใหญ่วะเนาะ
เอ้นี่ปลาย่างนี่ปลาขอหรือปลาดุกนี่
ปลาขอนะ
อุ้ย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 
โอ้แสดงมันมีเด้นี่ บอนควายแม่มันก็ต้องมีค่ะมันเลิกนะ
กล้วย
ควายโป๊บเลย
กล้วยกะว่า มันหยาดเลี้ยงกล้วย
โอ้นี่แดง
ปลายัง เบิ่งอย่าพา
นี่แถวนี้มีปลา
มันก็เป็นน้ำทั้งนั้น ปลายัง
จักมันมีโก
พอดีเกิดมาฆ่าตังกอง
แต่ที่แน่ๆก็คือ ต้องมีปลาเค็ง
ใช่
ใช่หรือเปล่า นี่
ปลายัง
ปลาเค็ง มันแทงคักเลยนะปลาเค็งนี่โอ้มีนี่
คือปอบว่ามันนิ้วอยู่หั่นเนาะนี่สิแล้วเขามาปะลูกเนาะเขามาโพดลูกหั่นนะ ถ่ายอยู่นี่เด้อแล้วก็แม่สิมาจักหน่อยบ่มาจักเทื่อ
เอาบ่ได้ซะนี่ นี่ หั่นมีปลาเค็งด้วยนี่ปลาเค็งนี่มันทนเนาะ
เค็งกับปลาดุกเลยทุน
ตะกี้ก็จะว่าคุด ตาทัวปลาเค็งค่ะนะ
รีบกับขอบ่ ผมมามีแห้งเด้
ดูนะ เพราะว่าปะไว้มันก็ตายเก่าพี่น้อง เดี๋ยวน้ำมันก็แห้งเพื่อน้ำมันสิ มันละอังนี่อุ้ย เพราะว่าดินมันแตกเหือบกว่ามันสีเต็ม กว่าน้ำมันสีมันไหลหนองกัน ไฟมันขึ้นแล้วเนี่ย
คือนั่นมันปบ <laughs> ขึ้นมากันท้ายลงอยู่ ว้าเขาก็เอา
น้องใหญ่บ่วะป้าไปเบิ่งก่อนป่ะ
งัวเอาควายมาไว้พี่เนาะ มันเป็นตัวใหญ่ควาย
มีปีกมาจัก
ยังในกระโตมันคือเป็นเส้นอยู่นะ
ควายลูก ฮะ
ยังมันในโตมันคือเป็นเส้นอยู่ในท้องมันนะเส้นเอือดบ่
เดี๋ยวมันสิบ่มีปีกบ่นี่
จะว่ามีปีกบ่จัง
เฮาก็บ่ลงก็งมเอา
ห่วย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 
แหนม
<laughs> จานได้
พอดีหายแล้วพี่น้องปีกจับนี่
อะไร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  เอ๊ะกูลากูยันแมนอยู่เด้อปิงแกมันกูเห็นเลือดฮะ
ไปซะ
เลือดได้แข็งมันฮะ อีใช่สิไม่เห็ดมันค่ะบ่ปิง
มันเหยียบใหม่บ่จัก
ห่านในแข็งมันฮะเป็นหูเป็นช้ำปากมันนะฮะเบิ่งก่อนนี่
ไป
นี่
ปีกบ่จักซะ
ปิ้งหันในแข็ง มันจะเป็นเลือดออกหันได้ฮะ ในแข็งมันฮะ
ไป
คันมันในอื่นก็มันแต่เฮิงมันก็เศร้าแล้วว่าเลือด
หุ่มแล้ววะบนนี้
นุ่มเลยนะ มันแบบ หนามมันเป็นหนามไม้กับหนามเก่านะมันเลย แต่ก็ได้ของไม้ก็ได้ของเก่า
มีแต่ปลาเค็ง
แข็งหน่อย
นี่
ได้ แข็งหน่อย มันเป็นหนามเก่าเนาะพี่น้อง มันเป็นหนามไม้ พ่นหักกระตกเลี่ยนกันช่วงนี้ 3-4 มื้อมาแล้วพ่นตกนี่ บ่ามือสองมือมันกระตก พอได้ตกแล้วก็ตกตกตก อันนี้เป็นหูจะว่ามียังเอียนบ่จัง เป็นหูเข้าไป
ถูกขาด ปลาดุกปลาคอนี่ยายมันเบื่อนไปแล้ว
จะมันสิมื่นไปใช่ ตายแล้วมันชัก
เรือปลาเค็ง ที่รอดตายบ่ ว้าย ปลายังไง
ไปยัง
ปลาโค
ขอหน่อย
ปลาโค เอ้าคิดว่าปลาโคไปแล้วสิแล้ว
จะว่าตัวเก่าเขาไปจักแล้วกัน
ไป
ออกแต่คลองก็ลงหันดีใจบ่ได้ตัวใหม่
ตัวใหม่ ปลาเค็ง ปลาเค็งลายเนี่ย <laughs> นี่
มันอยู่ในคุมเลิกๆคุมเดียวเนาะ
เข่ง
ปลาเค็งปลาแนวอื่นก็อย่าว่ามันบ่ทนแล้วมันตาย
ไว้
ปลาเค็งพี่มาเลย
ใช่แหละ
นั่นแหละ
นี่แต่จะมาแข่งได้พี่น้องเอ้ยทิมเกลือไปก่อน
ใส่มันเป็นยังลองมันลายเติบเลยเนาะเผามายันแต่เขามาหาก่อนไผสิมาป่าบ่ได้ลาย
นี่ จะบอกมาก็มีลายอยู่ได้แต่พอกินผู้ได้
บัดแล้วจักมันมาใส่เนาะป่าเนาะ
มาแต่บอนอื่น
มันน้ำบ่แห้งแล้วมันจังไงนำก็บ่ทันพอหอนยามนั้นมากัดหลาเลย
ลายโตเลยค่ะดูนะ
ปลาเค็งวะ
จับมันนะนั่นจับมันหมอนได้พี่น้อง
ม่วนหรือเมื่อย
นี่ว่าน่ะมึงเด้อหาสิได้จักโตวันนี้มีแต่ปลาเค็งล้วนๆมื้อนี้
แต่ว่ามันเป็นปลาเค็งน้อยเนาะ
มันตั้งแนวว่าแนวนี้ติ
บ่คันนั้นได้อยู่เฮิงมันก็สิใหญ่อยู่มัน
ป้าแต่ปลาเค็ง
อยากมางุ้มนะ
หูยังเสือนี่
แล้วหยังว่าเป็นหูเอียนบ่
ปลารดน่ะนี่
งามนะ
แต่ละเติบ
ขายก็ได้20,000พุ่นนี่
ปากไปหาทางอื่นอีก
สองมันดูงามแต่ได้ของเขา
ไปเด้อ เอามา
ฟ้าก็ขุด
เฮาก็ว่าอย่าขุดอยู่พี่น้องน้องพัดว่าบ่ขุดแล้วเพราะว่าน้ำเฮามันบ่ได้บก
บ่ขุดดอก บ่ซ้ำน้ำสิเหมือนเฮาตุ้นใส่น้องเฮาเพียงพอแล้วสองเทื่อมัน
FC ว่าเป็นหยังคือจ่ายเงินก่อนมื้อนะคะบ่ได้จ่ายเงินก่อนนะพี่น้องจ่ายเงินอยู่2เทื่อเทื่อที่1ละแม่นทิปโอนจ่ายค่ารถจกเพราะว่ารถจกหามันแล้วงานไปแล้วแล้วเขาบ่ได้มาแล้ว
ตะบิดนัดกันว่าสิจ่ายมื้ออื่นเช้าเพราะว่าเขาสิมาเบิ่งน้องเด้
แม่น แล้วที่นี่เขาเจ้าบ่ได้มาเพราะเฮาว่าบ่จกแล้วน้องเทิงอะนะแล้วที่นี่ก็เลยโอนเงินจ่ายเขาโอนเงินจ่ายเขาแล้วก็ เวียกรถดุดบัดนี้ค่ะเวียกรถไถอะนะบัดนี้รถไถแล้วเรียบร้อยแล้วเฮาก็จ่ายเงินตอนถ่ายคลิปหั้นเด้พี่น้องเฮ็ดไปสิว่าจ่ายเงินก่อนมันก็บ่เรียบร้อยแล้วงานนะบ่แม่นเด้จ่ายเงินนำหลังแต่ความหมายว่าเขาแป้งให้มันได้ส่ำนั้นก็เลยบ่มักยากก็เลยจ่ายไปซะ
ก็ถือความเข้าอยู่เพราะว่าหลายคนจะผู้หนึงไปสั่งเอาอย่างหนึงเวลาไปกวนงานแต่ผู้หนึงนะมันก็เลยบ่เข้าใจกัน
หน้าเฮาอยู่พี่น้องแต่ว่าหน้าข้างๆเป็นคนสั่งที่นี่มือต่อมาเขาเลยได้มาแก้งาน
อ้าว
เขาไทยแบบนี้แล้วบัดนั้นเขาจึงปานขึ้นเองบ่นี่บ่ได้ดันขึ้นไหนบ่นี่เฮ็ดจังได๋นี่
หรือว่ารถไทยเพบ่คือเห็นอะไร
นึกบ่ทันแล้วบ่จัก
อย่ารถไทยเขาเพ
เบิ่งดูนี่เห็นบ่หัวมันนี่
เอ๊ะแต่อีบาป
เบิ่งดู
ปลาคอใหญ่
ตายหรือยัง
ยังเอ้ยตายแล้วล่ะพระเจ้า
บ่ติมันยังใหม่อยู่นี่เบิ่งเอ้า
ตายยังอ้ายสิลูกบังขี้ต้มเลยหั่นดิ
มันก็บ่ยอมตายเด้นี่
สู้ชีวิตแห้ง
เฮาสิมาปล่อยใส่น้องพี่น้อง
ตกขี้ต้มดิ
เบิ่งดูยังบ่โอ้ยังอยู่นี่
มันคุมเหลือคุมดังเดิมเลยมันมี
หมดแล้วบ่วะเบิดพี่น้องม่วนนะฮะเราเก็บปลาขอนนี่
บอกแล้วก็ถือว่าแล้วแล้วมีแต่แถวนี้แล้วมันเป็นบวกพี่น้อง
มันตายพี่น้องเฮาบ่เอานี่
ทางอื่นค่ะมันเป็นอัน
นกมันละกิน
เนินๆไปเนาะมันบ่ได้มีคุมอันนี้บอนควายมาแมวแล้วมันก็เป็นบวกลงกลาง
เบิด
หมดเลย
ไปแล้วไปทาง
ไปคลองเขาเองพุ่นละ
นี่แหละบอนนี่นะเบิ่งมืดแล้วบ่มันแห้งคักอีหลีบ่เมื่อนั้นน้ำยังมีอยู่
แห้งแล้วบ่มีมันมีแต่น้ำใหม่ไปหารถแล้วหมดเท่านี้บ่คลองนี่
เบิดแล้วแห้งหมดแล้ว
บัดมันยางเบิ่งสิคือว่ากว้างๆพี่น้องบัดยามเอาน้ำเก็บน้ำหน่อยเดียวแค่นี้มันแห้งหมดแล้วลงมาเหยียบกันยังได้เลย
มือก่อนนะพอดีมานะบ่ได้มานี่เห็นไหมนี่มีแล้วนี่เบิ่ง
นี่ ตัวนี้ก็จะ
นะ
ปลายังปลาคอ
ขอคันมันคุ้นๆแล้วมันมีป่าน่ะ
โอ้จังหน่อยจังหน่อยนี่มันติ่งอยู่คอน้องนะกะ
ใช่
หนามบ่ช่างแม่งช่างลุบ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 อยู่เลยไม่เห็นแม่งป้าแล้ววะนี่ติ่งค่ะป้าได้กูละบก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 อยู่นี่ป้านี่ฮัลโหลตัวนี้คุณอยู่ก็จิมี
ฮะ คือก็เจ้าถ่ายคลิปมานะแก้พางออกแล้วมันอยู่ทางหลุมมานะ
โอ้ยจังว่าเฮ็ดเอาจ้ะมันก็ลายเกินไป
ป้าเค็ง
น้องนะเฮาห้าเลยเนาะน้องนะห้าเลยแล้ววะเอาเลยมา มันติ่งบ่ ตัวไหนจะไปงม
โอ้
ตัวไหนจะให้ปลางมบางรายอย่าไปจกได้
ปลากระเดิด ปลากระเดิด ปลาเค็ง ปลากระเดิด
ขึ้นบ่ได้แล้วลงไปมันจูบแม่
ปลากระเดิด
สิหมดคักหมดแน่แล้วบัดนี้
FC ว่าระดับหมดเลย มันสิตายพี่เนาะ
พูนบ่ผู้บองบองผู้ไปบองมัน
ว้า
ไปยังนะ
ปลาเค็ง
กระเดิดดิ ปลาเค็ง ผู้แรกบ่อน้ำใสๆผู้ทางพุ่นผู้ไปผู้เด้ๆผู้เอาเกิบไปปอนลงหันเด้ ไปเอาแต่เกิบเด้ออย่าตีนปอนลงน้ำเด้ นี่นะนี่น้ำใสๆนี่ลูก
ปลาเค็ง บ่มี อันน้ำไม้ น้ำไม้มันก็บ่เดียกอยู่เด้
คุ้มนี่ก็สิมี
คุ้มนะนี่บ่มีนี่ ใช่ไหม
ไปยัง
ปลาหน่อยลายยิง
ไปหน่อยพี่สิไปจ้ะ
กระเดิด
ตัวได้กับบ่มีได้ไหม
มีอยู่ดอก
ปลาอย่างนี้เนาะ
ตัวได้กับบ่มีแม่
ผู้น้ำน้องตัวผู้
เออจังล่าง
ผู้น้ำน้องตัว
เออ
พูนแล้วนายจังไปล้างมือ
ปลาเค็ง
กระเปื่อ
เบิด
แล้วกูใส่ไปได้ปะ
เดี๋ยวผลคูบนะลูกเดี๋ยวบอกอ้อย
พูนพูนพูน คนละคุ้ม
โอ้ยตายลูกละ
แม่นี่ได้
ป้ามันจะ <laughs> น้ำใส่จังหลวง
น้ำน่ะใส่ดีเด้เนาะ
<laughs> หิวสิตายแห้งก็สิได้กินน้ำนี่ <laughs> น้ำเปรี้ยวมาก
น้ำก็ลืมพี่น้อง
เบิ่งนะป้ากะล้างมันในป้านี่
ยืมกระตาเข้ามาพี่น้อง มาจอดบริณาที่ล้างยืมในกระตาว่าซะเด้คนก็บ่รู้จักกัน
จักอยู่
รู้จักบ่
ลานเขาแอว
อันอะไร
ลูกลานธรรมชัน ลูกบุรลานนะ ลูก
ว่าสิมายืมอยู่หน้ามันเท่าซอย
แม่เท้าซอยไม่ใช่
ไม่เท่ายังก่อนไม่เท่าลอง
เท้าลาด
นี่ดูงามว่าพี่น้อง หลายบาทเติมได้หาคันซื้อน่ะ
ประมาณ 40-50 พุ่นละ 40-50 บาท
ต่ำกว่า20,000แล้วแหละ
ลองเพื่อให้โพสต์ขาย
ไป
20,000 เลย 30,000
พาใจเต็มเนาะเอาอีสังมากองทั้งผืนมันมีแต่คนอยากลงมาแล้ว เมื่อเลยพี่น้อง มันน้ำแห้งหมดแล้วมันคิดว่าน้ำมันยังสิยังอยู่ บ่มืดยันแต่น้ำลายสำอีกเพราะว่าน้ำบ่มี เบิ่งงัวมันรอหากินน้ำ มันก็สิเมื่อแล้ว ได้น้อยนึงคิดว่าสิได้หลายเด้อนี่ คืนกระตาวันนี้ มายืมกระตาไปหาปลา บอนน้ำแห้งแล้วได้หน่อยนึง
มาเขาลืมกระตาแล้วกะโอ้ยมายืมเลยนะว่ากระตานี่นะ
ปลา งัวมากินกกอันนี้แล้ววะเนี่ย เรียกขามันถิ่ม บ่ได้ใหญ่ดอก
ง่ายเด้อเห็ดชวนอยู่ละ
สิตายแล้วเนี่ย ถึงงัวกิน
ค่ะมันก็สิหลอดตายแล้วมันหาคน
อยากถอดแล้วเด้นี่ มีแต่งัวกินนี่เบิ่งดูพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดหัว นี่ พอเสียไปปล่อยอยู่คลองตัวนั้นบ่ปล่อยแล้วปล่อยอยู่นี่
นี่คันเขามาจกกะยางบ่ได้กะ
มันกะอันนี้ลง หรือว่าสิจกน้องบ่บ่จกบ่ด้าน นี่มันปรับโตก่อน
บอกว่าแค่นี้มันคืออันนี้ที่เขา ไปก็พอ
เอ้าลืมปลาคอบ่ได้เอาลง
ลองแล้วนะยามัน
เออมันสิกินลูกปลาในนี้เด้
โอ้ยกินยา
ปลาคอต้องไปอยู่น้องตัวนั้น สิกินลูกปลาได้นี่
ถ้าขอมันไปยักย่างเอาแบบเองใช่
ยัง
ดอกมันยังงามลืมกินอะไร
ไปหมดเลย ไปตอนนี้ไปปล่อยอยู่เนาะอย่ามันกินหมู กินลูกปลา พี่มากพี่เลย ได้พี่น้องขั้นว่าเขาจกฮะนะ30,000 30,000เขาก็สิพยายามจกอันนี้ ที่ว่ามันก็เลิกเติบได้ขั้นว่าจ่ายระดับ30,000
เขาก็ต้องเอาคืนให้มันอันนี้ใกล้ขั้นไหนกันเลย
เพราะว่าต้นนี้เราสามารถจกลงให้มันเลิกกว่านี้อีกได้ ตัวนี้ฮะนะ กับโตบอนนี่ แต่บอนนี้ฮะมันอาจจะเป็นอันนั้นอยู่ มันก็
แต่ว่าอันนี้
ส่วนดิน
ดินมันทม มาทม
หันเราเอาไปคูนน้องตัวนั้นพอ เฮ็ดหยังก็บ่ได้ไปถมแล้วก็ปลูกต้นไม้ดีกว่า เอา
ไก่ตัวนั้นอะไรกัน เดใส่กล่องข้างใน ไล่ไก่
นั่นนี่สิเอาผักอันนั้นมาปลูก
ฟานทั้งบนเกี่ยว
ผักซี่ฝรั่ง เขาเจ้าปลูกอยู่ไทยหันน้ำแซ่คือเฮ็ดหน้านี่เลย
เรื่องยังวะขอบปลูกงานนี้
นี่สิปลูกนั่นนี่
เออผักมันงามแบบ
มันแดดแล้วมันงามมันนี่ มันบ่ได้เปลืองน้ำได้บัดนี้
บ่ได้เปลืองไม่หย่อนบ่ได้ตาโคตร ตาโคตรเบิ่งกว่า
ไปแล้วเบิ่ง <laughs> บ่เห็นละไปเลย ไปไวขนาด เว้ยเราเชิญ จนบ่ได้เกลือเกลือกะหวานลงมายอมมายำซื่อๆมันหากินได้นี่แหละ ต้นมักซิดากำลังงาม มันกำลังถอดยอดใหม่มันถือฝนแล้วมันถือยอดมื้อนี้เจ้าว่าสิได้กินหมากแล้วบ่จัก หมากล่ะ เริ่มดอก งัวกัดเด้ แบะเห็ดมันตะกี้ อาการนี้ไหม มากองน้ำทิพย์ สำหรับคลิปนี้สิกสิจบไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี